คุณผู้ชมคะช่วงนี้มาติดตามสรุปข่าวและความเคลื่อนไหวในแวดวงเศรษฐกิจและการลงทุนกันกับแพรวศินีนาสวัสดิ์พูนค่ะเกาะติดกันที่สถานการณ์ในต่างประเทศนะคะตลาดหุ้นในต่างประเทศค่อนข้างสดใสค่ะส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะมีกระแสกันแล้วนะคะว่าหลายๆประเทศเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มเปิดประเทศในเร็วๆนี้อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาหรือแม้แต่เยอรมนีก็ตามก็เลยเป็นประเด็นแล้วก็เป็นปัจจัยบวกนะคะที่ส่งผลต่อตลาดหุ้นด้วยอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะในกรณีของตลาดหุ้นสหรัฐดัชนีดาวโจนส์ค่ะปิดบวกไปได้แม้ว่าจะบวกเล็กน้อยแต่โดย sentiment แล้วก็ยังคงถือว่าดีอยู่นะคะมีแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีค่ะนำโดย อเมซอน ดอท คอม นะคะ Netflix แล้วก็นอกจากนี้ตลาดก็ยังได้รับปัจจัยบวกจากความหวังของนักลงทุนที่หวังว่ารัฐบาลของสหรัฐจะประกาศเปิดเศรษฐกิจในไม่ช้านี้แต่อย่างไรก็ตามตลอดการซื้อขายนี่ก็ยังคงผันผวนอยู่นะคะในมุมของข่าวดีก็มีแต่ในมุมของความกังวลต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ยังคงอยู่เพราะฉะนั้นก็คงต้องเบสกันว่าระหว่างข่าวดีกับข่าวร้ายเนี่ยข่าวไหนจะนำตลาดในแต่ละวันส่วนดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ถือว่าบวกได้ค่อนข้างจะโดดเด่นกว่า แปดร้อย จุดหลังจากมีการทดสอบยาที่มีประสิทธิภาพในการรักษาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งเขาก็มีการรายงานผลการทดสอบนะคะซึ่งถือว่าเป็นยาต้านไวรัสสามารถใช้รักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จนหายดีได้นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งข่าวก็ได้นะคะที่ส่งผลต่อภาพรวมทั้งความเชื่อมั่นของประชาชนความเชื่อมั่นในตลาดทุนและการกลับมาอีกครั้งของภาวะเศรษฐกิจโดยรวมค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่ภาวะเศรษฐกิจในบ้านเราค่ะก็ยังคงได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องนะคะหลายหน่วยงานออกมาปรับลดประมาณการ จี ดี พี เศรษฐกิจไทยปีนี้ลงอย่างล่าสุดทางหอการค้าไทยค่ะปรับลด จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นติดลบ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งอธิการบดีของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยบอกว่าผลจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีท่าทีที่จะยืดเยื้อออกไปจำนวนนักท่องเที่ยวก็ยังคงหายไปอย่างต่อเนื่องรวมทั้งบ้านเรายังเจอกับสถานการณ์ภัยแล้งด้วยนะคะเพราะเหตุผลนี้เองทางหอการค้าจึงปรับประมาณการภาวะเศรษฐกิจไทยลงเป็น จี ดี พี อยู่ที่ติดลบ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสจะติดลบมากกว่านี้หากการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือมาตรการต่างๆของรัฐบาลที่ทำออกมาไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรด้านการส่งออกก็คาดการณ์ว่าจะติดลบประมาณ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถึงลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงไปประมาณ สามสิบ ล้านคนนะคะซึ่งรายได้จากการท่องเที่ยวก็หายไปมากค่ะเหลือเพียงประมาณ เจ็ดถึงแปด แสนล้านบาทจากที่บ้านเราเคยมีรายได้จากการท่องเที่ยวสูงถึง สาม ล้านล้านบาทนะคะแล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือความเสี่ยงของการจ้างงานที่อาจจะลดลงมากกว่า สิบ ล้านตำแหน่งด้วยกันค่ะ ในมุมของเอกชนเองนะคะด้านหนึ่งเขาก็ได้รับผลกระทบแต่ในอีกด้านหนึ่งก็อยากที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ประชาชนแล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยภาคเอกชนหลายรายนะคะตอนนี้ก็ลุกขึ้นมาประกาศปรับลดราคาสินค้าลงเพื่อให้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนั้นสามารถเข้าถึงสินค้าได้นะคะโดยคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่าได้ประชุมร่วมกันกับผู้ผลิตสินค้าจำนวน สิบสาม รายนะคะเป็นรายใหญ่อย่างเช่นบริษัท Unilever ซี พี เอฟ Berry Yucker รวมไปถึงห้างค้าปลีกค้าส่งอีก แปด แห่งไม่ว่าจะเป็น Makro Lotus Big C Top เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะเพื่อหาแนวทางในการลดราคาสินค้าช่วงของการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเอกชนทุกรายค่ะพร้อมใจการประกาศลดราคาสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน หก หมวดได้แก่อาหารและเครื่องดื่มอาหารปรุงสำเร็จแช่แข็งซอสปรุงรสแล้วก็มีของใช้ในชีวิตประจำวันรวมอีก เจ็ดสิบสอง รายการนะคะในห้างที่เข้าร่วมเข้าร่วมโครงการแล้วก็มีที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ นี่ก็เป็นภาพรวมและความเคลื่อนไหวนะคะในแง่มุมเศรษฐกิจและการลงทุนที่นำมาฝากกันเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามประเด็นข่าวสารด้านอื่นๆกันต่อค่ะ